อ่ะ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวมัลติมิเตอร์แบบ ดิจิตอลนะครับ ซึ่ง ใช้งานง่ายมาก วัดปุ๊บ เป็น ตัวเลขออกมาเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวต้านทาน แบบปรับค่าได้เนาะ อันนี้น่าจะชัดกว่านะครับ ชัดกว่าในตอนที่เมื่อเช้าเนาะ ซึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ถามก่อนว่าค่ามันกลับด้านไหม 10K B 10K เราเห็นกลับด้านไหม
ไม่ครับไม่
ไม่นะ
ไม่ค่ะ
โอเค ไม่กลับด้านนะครับ พอดีว่าจอของอาจารย์มันกลับด้านอยู่ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปมันจะมี ขาต่อใช้งานอยู่3ขาตรงนี้ แล้วก็ ต้องวางไว้เนาะถึงจะโฟกัสนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม หมุนได้แบบนี้นะครับ นี่ หมุนได้แบบนี้เลย แล้วก็ตัวต้านทาน แบบค่าคงที่ที่อาจารย์ให้ดูไปนะครับ นี่ โอ้ยชัดแจ๋วเลย อ่ะ เห็นไหมว่ามันจะมีแถบสีอยู่ เนี่ยดูที่ตรงนี้นะครับก็จะมีสีน้ำตาลใช่ไหมมีสีดำ สีดำ สีม่วง สีเหลืองแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวต้านทานแบบนี้เราสามารถอ่านค่าได้ เราสามารถรู้ได้ว่ามันค่าความต้านทานเท่าไหร่โดย อ่านได้จากแถบสีตรงนี้นะครับ เนาะ มีตัวอื่นอีกไหม ก็มีนะครับ ตัวเล็กๆกว่านั้นก็มี อันนี้ก็จะเป็นเล็กเลยนะครับ นี่ ก็จะมีหลายขนาดเนาะ เป็นตัวต้านทานแบบค่าคงที่ ส่วนตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ตัวเล็กมีไหมนะครับ ก็มีเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวอาจารย์หาก่อนนะ นี่ ที่ให้ดูตอนแรกไม่รู้ เห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลอง โอเค อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวต้านทานแบบปรับค่าได้เนาะ ตัวเล็กมากเลยนะครับ มี3ขา นี่ เห็นไหมมี3ขาแบบนี้นะครับ นี่ มี3ขา แล้วก็ปรับค่ายังไง เดี๋ยวอาจารย์เสียบ บนโฟโต้บอร์ดให้ดูจะได้ดูง่ายๆแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ มี3ขาเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับ เป็นตัวเล็กมากเลย วิธีการปรับก็คือปรับตามนี้ เนี่ย หมุนตัวนี้นะครับ จริงเขาใช้ไขควงแบนๆหมุนนะ แต่ว่า ใช้มือก็ได้เนาะ เนี่ยนะครับ เนี่ยหมุนให้มันไปอีกด้านหนึ่งมันก็จะ ค่าความต้านทานมันก็จะเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถอ่านค่าได้เหมือนกัน โดยดูจากตัวเลขด้านบนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ค่าของ ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 50K นะครับ 503 เราก็สามารถอ่านตามโค้ดได้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะวัดค่าความต้านทานให้ดูแล้วนะครับว่า เฮ้ย มันวัดยังไงเนาะ เอาตัวเดิมแล้วกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ไกลจัง อาจารย์อยากได้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงไม่เป็นไร นะครับก็ตัวต้านทานตัวนี้เนาะ จากที่วัดตอนแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยวัดได้400กว่าๆใช่ไหมเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการวัด วิธีการวัดนะครับก็อันนี้เป็น มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลเนาะเราให้เราปรับเข็มตัวนี้ไปที่ย่านโอห์มนะครับนี่บริเวณตรงนี้ สัญลักษณ์โอห์มนะครับ เนาะสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็เซตตรงนี้ก็จะขึ้นว่าโอห์มนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไฟด้วย วิธีการวัดก็ไม่ยากให้เราเอามิเตอร์เนี่ย2เข็มตรงนี้นะครับ จิ้มคร่อมตัวต้านทานไปเลยแบบนี้ แตะที่2ขาไปเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วค่าก็จะขึ้นมานะครับค่าเนี่ยจะอยู่ที่ ค่าก็จะอยู่ที่468 โอห์มนะครับ468 โอห์มซึ่ง ถ้าอ่านจากแถบสีนะอันนี้นะครับอ่านจากแถบสีเนี่ย ก็อยู่ที่470นะครับค่าความคลาดเคลื่อน นิดเดียวเอง2โอห์มเองนะครับถือว่า ใช้งานได้ดีเลย ทีนี้เรามาดูตัวต้านทานปรับค่าได้บ้างนะครับว่าจะวัดยังไงเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองวัดให้ดูนะครับ มันมี3ขาเราก็วัดทีละคู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดค่อม2ขานอกอันนี้มันจะเป็นค่าความต้านทานเต็มเลย เนาะ 10K นะครับแต่ถ้าเราวัดคู่ใน คู่ริมเนี่ยคู่ไหนก็ได้เนาะค่าความต้านทานมันจะเปลี่ยนไปตามที่เราปรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองจิ้ม ให้ดูอันนอกก่อนนะอันนี้อาจารย์หมุนมาทาง ทวนเข็มสุดเลยนะครับเนี่ย หมุนสุดแล้วและอาจารย์จะลอง วัดค่อมดู นี่ค่าความต้านทานอยู่ที่ 10.88 โอห์มนะครับ 10K 10.88 กิโลโอห์มเนาะ ทีนี้อาจารย์จะลองหมุนดูนะ ตัวนี้นะครับ หมุนและ ค่าความต้านทานจะเปลี่ยนไหมวัดที่เดิมนะครับคร่อมตัวนอก เห็นไหมค่าความต้านทานก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ เนี่ย วิธีการเอาไปใช้ก็คือเราจะต้องต่อ นี่นะครับวัดคู่กลางนะ วัดคู่ ซ้ายคู่ซ้ายหรือคู่ขวาก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลองวัด คู่ซ้ายให้ดูนะ ว่าค่าความต้านทานจะเป็นไงอันนี้อาจารย์หมุนกลับมาแล้วที่ ซ้ายสุดนะครับ ปึ๊บ ค่าความต้านทานมีแค่42โอห์มเองนะครับ ไม่ใช่42 4.2 โอห์ม เดี๋ยวอาจารย์จะลองหมุนดูนะ อาจารย์จะหมุนมาทางขวานะค่อยๆหมุนขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วลองวัดค่าความต้านทานดูใหม่ ค่าความต้านทานก็ขึ้นมาอยู่ที่ 4K แล้วนะครับ 4.11K ก็คือ 4,000 แล้วเนาะ เนี่ยอันนี้คือตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับ ถ้าวางไว้แล้วก็หมุน เดี๋ยวอาจารย์จะลองดูนะ นะครับ นี่อาจารย์ลองหมุนแล้วนะ ไม่รู้เราเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ย ค่าความต้านทานก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราหมุนเลย ถ้าเราหมุนมาสุดนะครับมันก็จะเต็มแม็กของมันที่ 10K เหมือนเดิมแบบนี้เนาะ ถ้าหมุนกลับมาก็ ลดลงไป ตามที่เราหมุนนะครับ เนาะ ตัวต้านทานแบบนี้ส่วนใหญ่เราก็จะเจอใน สิ่งที่มันจะต้องปรับยกตัวอย่างเช่น น้ำยาแอร์ในรถยนต์หรือว่าจะเป็นตัวเครื่องเสียงที่ปรับ volume ความเบาดังก็จะใช้ตัวต้านทานแบบนี้นะครับ ส่วน อันนี้ เป็นตัวต้านทานที่เปลี่ยนค่าตามแสงหรือว่า LDR นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเสียแล้วนะครับเสียเพราะว่าอะไรเสียเพราะว่า ขามันกุดนะครับขามันกุดขามันหัก ค่ามันไม่ขึ้นแล้วนะครับ ที่จริงตัวมันไม่เสียแต่ว่าขามันหักมันเอาออกมาใช้งานไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าจะวัดขึ้นหรือเปล่าครับ ก็ขึ้นบ้างเนาะแต่ว่าค่อนข้างที่จะลำบาก นะ ตัวนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้เยอะนะครับส่วน อีก2ตัวที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปก็คือเทอร์มิสเตอร์ที่เปลี่ยนค่าตามอุณหภูมิกับ ตัว วาริสเตอร์ที่เปลี่ยนค่าตามแรงดันตัวนั้นอาจารย์ไม่มีนะครับอาจารย์ไม่มี ก็เลย ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับก็จะมีแค่ตัวนี้แหละ LDR เนาะ โอเคแล้วก็มีตัวเดียวด้วยนะครับ ตอนนั้นก็ไม่มีแล้วจะเป็นพวกตัวต้านทานหมดแล้วนะครับในกล่องเต็มไปหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เรื่องของตัว เรื่องของความต้านตัวต้านทานมาในวันนี้เนาะ จะเอาอ่านค่าแถบสีด้วยไหม นิดนึงไหมวิธีการอ่าน เดี๋ยวจะลองอ่านให้ดูแล้วกันเนาะ ตัวเดิมแล้วกันตัวนี้นะครับ นี่ ดูด้านนี้ เดี๋ยวเราจำไว้นะว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับ ด้านนี้ดีกว่า ค่อยๆไล่ไปทีละสีนะครับสีแรกตรงนี้เนี่ย จะเป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสีม่วง แล้วก็สีดำสองอันนะครับแล้วก็สีน้ำตาลตรงท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่านค่าแถบสีจะอ่านได้เท่ากับที่เราวัดไหม นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ กด ตัว นำเสนอก่อนเนาะ แท็บ โอเค ก็ เนี่ยอ่านค่าก็อันนี้ก็คือวิธีการอ่านค่า นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันทีละตัวเลยเนาะอาจารย์เอาตัวต้านทานไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ วิธีการอ่านเนาะก็ดูก่อนสีแรกคืออะไรรูปนี้สีแรกคือสีเหลืองนะครับสีเหลืองคือเลข4ใช่ไหม เราก็เอาเลข4ตั้งไว้ในใจ ตรงนี้คือ4นะ4แล้วก็ตัวที่2เป็นสีม่วงนะครับสีม่วงคือเลข7ก็คือ47เนาะ ส่วนตัวที่3นะครับของอาจารย์เนี่ยเป็นสีดำ ตัวที่3เป็นสีดำนะครับก็คูณด้วย1หมายถึงว่า10ยกกำลัง1นะครับ10ยกกำลัง1ก็คือ10เนาะ นะครับแล้วก็มันจะมีแถบสีหนึ่งอันนี้คือ3แถบสีแต่ว่าที่อาจารย์เอามาเนี่ยมันเป็น4แถบสีเนาะ ก็จะเป็นสีดำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวอย่างของอันนี้ดีกว่า เอา นี่ดีกว่าเนาะ3แถบสีดีกว่านะครับให้มันเหมือนกัน เหมือนกับในสไลด์ เอาอันนี้ออกไปก่อน จะได้เหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ มีสีน้ำตาลสีดำแล้วก็สีทองแล้วก็สีทองนะครับ นี่เหมือนแหละแต่สีเท่ากับในสไลด์แล้วนะครับ มีอะไรบ้างสีดำน้ำตาลคือเลข1เนาะคือเลข1นะครับ จำไม่ได้ก็ต้อง จดนะครับจำไม่ได้ก็ต้องจด นี่ โอเค เนาะตัวนี้สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลตัวนี้คือเลข อะไรเอ่ย
หนึ่ง
ตัวนี้ สีน้ำตาลคือเลข1นะครับ ตัวนี้คือเลข1อาจารย์เขียนไว้แล้วนะแล้วก็สีดำคือเลขอะไรครับ
ศูนย์
สีดำคือเลข0แล้วก็ไอ้สีที่3ตรงนี้เป็นสีทองนะ สีทองคือตรงนี้ นะครับสีที่3คือ 0.1 ก็คือคูณนะเขาเขียนว่าตัวคูณนะครับคูณด้วย 0.1 ก็คูณด้วย 0.1 เนาะแล้วก็สีทองอันสุดท้ายนะครับ สีค่าความคลาดเคลื่อนอันสุดท้ายเลยก็คือคลาดเคลื่อน 5% 5% นะครับบวกลบแบบนี้นี่โอ เราจะได้แบบนี้นะครับ ตัวหน้าเราก็คูณให้เรียบร้อยเนาะ10คูณ 0.1 ได้ 1นะครับ10คูณ 0.1 ตรงนี้เนี่ยจะได้1แสดงว่าค่าความต้านทานตัวนี้นะครับจะมีค่าอยู่ที่1โอห์ม บวกลบ 5% แบบนี้นะครับ ก็คือค่าเนี่ย ค่าที่มันวัดได้มีความคลาดเคลื่อน 5% ตัวนี้1โอห์มแต่ว่าอาจจะไม่ถึง1โอห์มหรือว่ามากกว่า1โอห์มก็ได้ เนาะ เดี๋ยวเราลองมาวัดดูว่ามัน1โอห์มตามแถบสีจริงไหมนะครับ อันนี้ออกก่อน อันนี้ก็อยู่ที่ ย่านโอห์มเหมือนเดิมนะครับ นี่ขามาลองเลยเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ ปึ๊บ ค่าที่ออกมานะครับก็จะอยู่ที่ 0.8 0.9 เนาะ 0.8 โอห์ม 0.9 โอห์มแล้วนะครับ ประมาณ 0.8 0.9 โอห์มเนาะ ก็เกือบ1โอห์มนะครับก็คือตรงกับ แถบสีที่เราอ่านได้เลย นะครับประมาณนี้ ใกล้เคียงใกล้เคียงเพราะมันมีค่าความผิดพลาดที่ 5% เนาะ อันนี้ก็คือวิธีการอ่านค่าแถบสีจากตัวต้านทาน ถ้าใครมีมิเตอร์ก็เอามิเตอร์วัดแบบนี้จะง่ายกว่า นะครับเนาะ แต่ถ้าหากเราไปเห็นตัวต้านทานที่อยู่ในวงจรนะครับเต็มไปหมดเนี่ย เราอย่าเอามิเตอร์ไปวัดนะค่าความต้านทานจะ ไม่ตรงนะครับให้เราถอดออกมาก่อนแล้วก็ ค่อยเอาออกมาวัดทีละตัวแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของตัวต้านทาน เดี๋ยวจะเลยเวลาเนาะเราเลิก 11:20 นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอสับกล้องก่อน ไม่ต้องสับแล้วนะครับใช้กล้องนี้แหละ นะครับใช้กล้องนี้แหละก็ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับสามารถสอบถามได้ทั้ง ก็ในกลุ่มก็ได้หรือว่าอะไรส่วนตัวก็ได้ นะครับ อย่าลืมเคลียร์งานให้เรียบร้อยสำหรับวิชานี้ ไม่มีสอบกลางภาคนะครับอาทิตย์หน้าจะไม่มีสอบฉะนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยการเรียนการสอนก็ไม่มีอาจจะเป็นการ พูดคุยแล้วก็ติดตามงาน อะไรบ้างเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรื่องตัวต้านทานก็มีเพียงเท่านี้20พอดีนะครับไม่รบกวนแหละสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน สัปดาห์หน้าเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย